สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กันในโฟ แอนเกมซึ่งเราวันนี้เราก็มาเที่ยวเอ่อที่ที่ซีวาเล็กนั่นเองก็ต้องไปดูกันเห็นไหม
Foremost game.
ช่วงนี้โควิดไม่มีคน
ใช่ ช่วงนี้โควิด
เรามาถ่ายรูปวิวสวยๆกันค่ะ
ใช่เรามาถ่ายรูปสวยรีวิวกัน ซึ่งซีวาเล็กปิดนะคะ ก็เลยต้องมาถ่ายรูปกัน
บ้านเราอยู่แถวนี้เองเองไม่ไกล
ใช่ ก็ต้องไปดูดูรูปที่เราถ่ายกันเลยดีกว่า นี่คือบรรยากาศของซิวิเล็กย่าน้องสิงโตว้า
แบตหมด แบตหมดแล้วครับน้องครับแบตพ่อหมดแล้วครับน้องครับ
ตรงนั้นก็
นี่เขาก็มาถ่ายรูปกันนะ
อ่าเราอีกเช่นเคยนะ
ตัวนี้ก็
ถ่ายรูปอีกแล้ว
วิวจะสวย
ใช่ นี่คือรูปร่างของ
มาตั้งแต่ฝนตกตอนนี้มีแดดแล้ว
ซิวเล็ก ใช่ มาตั้งแต่ฝนตกเลย นี่คือรางถนนสวยมาก
แบตพ่อหมดแล้ว เฮ้ยเนี่ยแดดกำลังดี
เราไปดูรูปที่เราถ่ายกันเล
รอกล้องอาแล้วกัน
ย
ถ่ายไม่ติดเขา เฮ้ยแต่ตรงนี้ก็สวยนะเออดีเหมือนกันนะเนี่ย
นี่
คือมันบังรถมองไม่เห็นรถไงตรงรั้ว
เราลงมาตรงนี้
ซุ้มตรงนี้มันแต่ซุ้มเนี่ยแคสตรอดีดีด้วย ให้มัน
ทุกเกมอย่าลืมติดตามนะครับ
ให้ฉากหลังเป็นดอกไม้ มันก็มองไม่เห็นรถไง
อย่าลืมไปติดตามน้องช่วงเกมกันด้วยนะคะบ๊ายบาย
Namchok game.
เอ้ยยังไม่บ๊ายบายอย่าลืมไปติดตามน้องช่วงเกมด้วยนะ
เออสวย
มาได้ไงก็ไม่รู้โผล่มาเจอกันอีกแล้ว
เฮ้ยมุมนี้ดีนะเนี่ย
ไม่ใช่ว่า แอบดูกัน นี่ถ่ายรูปกันอีกแล้ว บรรยากาศดีจัด
เขาให้เปิดแต่ร้านสะดวกซื้อ
เออใช่
แอะแอะที่สำคัญกดติดตามโฟร์มดก่อนนะ